ทุกคนคะเดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่ฝั่งลำลูกกานะคะอยู่คลอง4นะคะทุกคน โครงการพฤกษาวิลเลจ21ดีไลท์นะคะนี่เลยเข้ามามองเห็นถนนนะคะนู่นถนนน่าจะประมาณ500เมตรนะคะทุกคนเป็นบ้านแฝดหลังใหญ่นะคะทุกคน หน้ากว้างมากๆเลยนะคะจอดรถในบ้านได้2คันขนาดพื้นที่41ตารางวานะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำจอดรถได้1 2นะคะบ้านหันหน้าทางทิศเหนือนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะทุกคนมาเลย บ้านตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะคะทุกคน สีเทาขาว นี่นะคะจอดรถหลวมๆเลยได้2คันนะคะ เข้ามาด้านในฝั่งนี้ดีกว่าค่ะทุกคน ฝั่งนี้เป็นสนามหญ้าพื้นดินนะคะ นี่เลย กำแพง ยิงระแนงให้เป็นส่วนตัวนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเนาะ เรามาดูด้านในกันนะคะ Living Area ห้องโถงกว้างๆโล่งๆเลยนะคะพื้นปูแกรนิโตลายพื้น แล้วก็ยังมีประตูคอนเน็กออกด้านข้างอีกนะคะทุกคนอลูมิเนียมสไลด์ นี่เลยสไลด์ ออกด้านข้างหลังนี้เดินได้รอบบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยพาไปดูด้านหลังกันนะเดี๋ยวดูด้านในกันก่อนเนาะมาดูห้องน้ำกันนะคะ นี่เลย ห้องน้ำ luxury นะคะสีขาวเทานะคะตกแต่งโมเสสให้บ้านดูมีมิติสวยงามน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเนาะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่แยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะทุกคน นี่เลยกระจกนะคะ มีขึ้นบล็อก เคาน์เตอร์ อ่างล้างมือแล้วก็กระจก ใครส่องก็สวยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องครัวนะคะนี่เลย ห้องครัวเคาน์เตอร์ครัวเป็นรูปตัว L นะคะทุกคน หลังนี้จะมีทั้งครัวด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะครัวไทยครัวฝรั่งนะคะนี่เลยทุกคน ครัวด้านนอกนะคะหลังนี้เดินได้รอบบ้านนะคะปูกระเบื้องให้หมดแล้วนะคะปั๊มน้ำแท้งน้ำนี่เลยนะคะ นู่นมองเห็นโรงจอดรถหน้าบ้านเนาะด้านนี้ นะคะ ส่วนด้านนี้ก็มองเห็นสนามหญ้าด้านข้างเนาะทุกคนมุงหลังคาให้เรียบร้อยแล้วนะปะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันต่อนะคะ ตรงห้องครัวตรงนี้ก็เป็นประตู เปิดปิดคอนเน็กโรงจอดรถมองเห็นหน้าบ้าน ห้องเก็บของก็อยู่ใต้บันไดนะคะทุกคนนั่นเลยมา ชั้น2ก็จะมีทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะห้องนอนแรกห้องนอน master นี่เลยนะคะ มีระเบียงด้านหน้านะทุกคนประตูกระจกอลูมิเนียมสไลด์กว้างๆเลย นี่เลยนะคะ หลังนี้หันหน้าทางทิศเหนือนะ พื้นปูชั้น 1 ชั้น 2 ลายเดียวกันนะคะ แกรนิโตลายพื้น ระเบียงด้านหน้านะคะทุกคน ป้าย มาดูห้องน้ำกันนะ นี่เลย ห้องน้ำ luxury นะคะ แยกโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็ยังมีประตู connect เข้าห้องนอนด้วยเนาะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่พร้อมใช้งานนะทุกคนนะ ไป ประตู connect อันเนี้ยห้องนอนไป เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่2กันต่อนะคะ ห้องนอนที่2อยู่ด้านหลังมีหน้าต่าง2จุดนะคะ นี่เลย ด้านหลังโล่งๆรับลมเย็นๆนะคะทุกคน ดูด้านหลังไหม เนี่ยกล้องแพลนมาดูหน่อยแล้ว ด้านหลังไม่ได้บล็อกนะคะทุกคนนี่เลย ลมก็พัดดีนะคะทุกคนไป สุดท้ายแล้วมาดูห้องนอนที่3กันนะคะ นี่เลย ห้องนอนที่3ก็มีหน้าต่าง2จุดรับลมเย็นๆอยู่ด้านหน้านะคะ ทุกคนนี่เลย ด้านหน้า หลังนี้หันหน้าทางทิศเหนือนะคะ ลำลูกกาคลอง4โครงการพฤกษาวิลเลจ21ดีไลท์ เพื่อนๆพี่ๆแม่ๆท่านไหนมองหาโซนลำลูกกาคลอง4อยู่ไม่ช้านะคะรีบเลยนัดมาชมบ้านกับตุ่มได้เลยนะคะดูแลให้หมดเลยเรื่องสินเชื่อตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะทุกคน ปรึกษาสอบถามบูโรได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ตุ่มน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย